ทานตัวนี้ค่ะ Impact Whey Isolate จาก MyProtein จะทานรสไอซ์ลาเต้นะคะ อ้วนไหมมีกี่แคลนะคะ ก็คือเขาบอกไว้อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ 25 กรัมประมาณ 90 แคลนะคะ นี่ก็ประมาณ 1 สกู๊ปค่ะ 25 กรัมแจก็ทานกับน้ำเปล่านะคะ ซึ่งข้างในเนี่ยเขาก็จะมีสกู๊ปมาให้ด้วย เราก็ ทานกับแก้วที่เป็นแก้วเชคนะคะ ก็ตักไปเลย 1 สกู๊ปอย่างนี้เราก็จะทานกับนมก็ได้หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ แต่จะชอบทานน้ำเปล่านะคะ ก็ใส่ไปเลย แล้วแจก็ เช็ค ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ ก็ทานได้เลย